Anime Crusaders แบบแนว Tower Defense ที่เพิ่งจะเปิดใหม่ แต่เอาจริงๆมันก็เปิดมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ โดยที่ใช้ชื่อว่า Anime Realm โดยใน map เก่านั้นผมเหมือนว่าจะไม่เคยไปเล่นเลย งั้นใน map นี้เราจะมาลองเล่นดูกัน เอาจริงๆผมไปลองเล่นดูมาแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ก็สนุกดีแหละ แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นไง แต่ว่าก่อนที่จะกดออกเกมเนี่ยผมไปเปิดดู Battle Pass แล้วก็เห็นว่ามันมีริมูรุ นั่นแหละ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่ผมไปเริ่มเล่นแบบนี้นะครับ คือ map ไหนมีริมูรุผมไปหมดอะและในคลิปนี้ผมจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการตามหาริมูรุ แต่ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วย ใครที่กดให้แล้วก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า Nemo Shop ร้านบริการรับกด game pass map ต่างๆ มีบริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงของ map Grow a Garden และยังรับฟาร์มเพชรใน map ของ เก้าสิบเก้า Night in the Forest อีกด้วย หากใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับแต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือรหัสหลักของผมเอง ในตอนนั้นคือไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะครับ แค่มาลองเล่นแล้วก็เพิ่งมาเห็นริมูรุเนี่ยแหละ ก็เลยว่าจะทำคลิป งั้นเพื่อที่จะได้ไม่โกงเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการสร้างรหัสใหม่ แล้วก็จะเล่นให้ถึงเลเวลปัจจุบันแล้วกัน งั้นก็เดี๋ยวขอไปทำการสร้างรหัสใหม่เลย และตัดมาที่รหัสใหม่นะครับ พอเริ่มเกมมาเนี่ยมันก็จะมีตัวละครให้เลือกทั้งหมด สาม ตัว มีนารูโตะ โกคู แล้วก็ โซโล ทำไมมันถึงเป็นโซโลไม่เป็นลูฟี่วะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ถึงเลือกมันไปก็ไม่ได้ใช้มันอยู่ดีอะสามตัวเนี้ย แล้วพอผมเลือกตัวละครมาแล้ว ต่อไปผมก็ว้าไปที่ตู้ summon เลย คือในตอนนี้มันจะมีเพชรมาให้ติดตัวที่ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเกมนี้จะมีการันตี mythic ในรอบที่สองด้วย คือสุ่มยังไงก็ออก mythic แน่นอนในรอบที่สองอะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ดวงหมาแบบผมเนี่ย ผมก็ทำการสุ่มตู้ไปเลย รอบแรกเกลือ และรอบที่สองก็ได้ตัวละครโกคูมา ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครตีแอร์ สามารถที่จะแบก story ไปยัน story สุดท้ายได้เลย พอสุ่มตัวละครเสร็จต่อไปก็มาทำการใส่โค้ด และโค้ดที่ผมใส่เนี่ยจะใส่ได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ คือผมจะต้องไปทำการฟาร์มเลเวลให้ถึงเลเวลห้าแล้วก็เลเวลสิบก่อน ถึงจะใส่โค้ดที่เหลือได้ แต่ก่อนจะไปลง story ฟาร์มเวลก็มาทำการสุ่มหาตัวละครเพิ่มก่อน และสุ่มเพิ่มไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย เพชร ซึ่งก็ไม่ได้อะไรมาเลย และที่ใส่โค้ดไปเมื่อกี้ก็จะได้ที่สุ่มของตู้อีเวนต์มาด้วยถึง สามพันห้าร้อย เลย ก็สามารถสุ่มได้ถึง สอง ครั้ง และก็แน่นอนว่าตู้นี้ก็เกลือเหมือนกัน จากนั้นก็มาทำการจัดทีมเพื่อที่จะไปลง story กัน และ story แรกที่ผมไปลงนั่นก็คือ story ของด่านนาเมก เอาจริงๆคือ story ทุกด่านนี่มันง่ายสุดๆไปเลยอ่ะ ยิ่งมันแจกตัวละคร mythic นี่ก็คือผ่านได้แบบโคตรจะง่ายเลย ในตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำการฟาร์มเวลแล้วก็ลง story เอาเป็นว่าผมขอตัดเข้าไปรหัสหลักเลยก็แล้วกัน แต่ตัดเข้ามาที่รหัสหลักในรหัสนี้ก็จะมีตัวละคร mythic เยอะกว่ารหัสเมื่อกี้นิดหน่อย อ่านิดหน่อยนะคุณผู้ชมแค่ สาม ตัวเอง และอย่างแรกที่ผมจะมาเริ่มทำในรหัสนี้นั่นก็คือการเคลียร์ story ให้ครบทุกด่านก่อน ในตอนนี้ก็เหลือแค่ด่านจูจุสึไคเซ็นก็จะเคลียร์ครบทุกด่านแล้ว แต่ว่าในรหัสนี้ผมไม่มีตัวละครตีแอร์ที่เป็นระดับ mythic เลย ก็เลยจะต้องใช้ตัวละคร Golden Freezer ที่เป็นระดับ legendary เอามาช่วยแทนก่อน คือในเกมนี้ตัวละครตีแอร์มันน้อยมากเลยอะที่เป็น mythic ก็น่าจะเพราะว่าเกมมันน่าจะเพิ่งเปิดด้วยนะครับ มันก็เลยอาจจะดูน้อยหน่อย หลังจากที่เคลียร์ story จนหมดครบทุกด่านแล้วก็ออกกลับไปที่หน้าล็อบบี้เพื่อมารับของรางวัลต่างๆ และสิ่งต่อไปที่ผมจะทำหลังจากที่ทำการลง story เสร็จนั่นก็คือมาทำการ evo เอเนลขึ้นเป็นร่างที่มันโหดกว่าเดิม ส่วนของที่จะต้องใช้ในการ evo ก็จะเป็นกองที่อยู่ด้านหลังมันเลยนะครับ ก็สามารถที่จะมา craft ได้ตรงเทพบิวนี้เลย ส่วนของที่ใช้ในการขึ้นกองเอเนลก็เยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ส่วนวิธีการตามหาพวกผลไม้ที่เอาไว้ขึ้นกองเอเนลเนี่ยก็จะต้องก็จะต้องคืออะไรนะ ก็จะต้องไปทำการลงไปทางด้านของ challenge ตรงนี้เลยนะครับ ส่วน challenge เนี่ยมันจะรีทุกๆ สามสิบ นาที ดังนั้นก็คือถ้าเราได้ของไม่ครบเนี่ยเราก็จะต้องทำการรอ สามสิบ นาทีแล้วก็มาลงใหม่เรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ของครบเพื่อจะขึ้นกองนะครับ บอกเลยว่างอมเอาเรื่องอยู่ตรงนี้ ขอบอกตามตรงเลยว่าด่าน challenge ของ map Anime Crusaders เนี่ยมันดูง่ายจนเกินไปแบบง่ายจริงๆอะดูเลือดมอนนี่มันแค่หลักสิบหลักร้อยเองตอนเริ่มต้น เราไม่จำเป็นจะต้องมีตัวละคร mythic เอามาลงก็ได้ คือหาตัวละครระดับ legendary ที่มันตีแอร์ได้นี่ก็สามารถที่จะผ่านในด่านของพวก challenge ได้ชิวๆแล้วและหลังจากที่ฆ่าบอสตายใน wave สิบห้า และนี่ก็คือผลไม้ที่เราได้มา นี่ก็คือส่วนผสมในการ craft กองเอเนลนะครับ แต่ว่ายังขาดอยู่อีกเยอะเลย งั้นเราก็จะต้องรออีก สามสิบ นาทีเพื่อมาลงด่านใหม่เรื่อยๆ จนกว่าจะได้ของแล้วก็ผลไม้ครบนะครับ และในระหว่างที่รอ challenge รีผมวิ่งเข้าไปดูข้างในแล้วก็เห็นว่ามันมี challenge แบบรายวันด้วย และถ้าใครเคยเล่นแบบ เอ เอ มาก่อนก็จะรู้ว่า challenge รายวันนี่มันลงแบบยากมากๆเลย แต่ว่าในแบบนี้ผมไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่าก็เลยลองไปเล่นดู แล้วก็เป็นไปตามคาดเลย เปิดมาเลือดมอนนี่ สามพัน เลยอะแต่ผมก็พยายามที่จะลองเล่นดู ซึ่งก็ไปได้ถึง สิบห้า wave เลย แต่ไอ้สิบห้า wave นี่คือมอนหลุดกระจายเลยนะ และสุดท้ายก็บ้านแตกแพ้อยู่ดีครับ นี่ก็ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะเลยกว่ามันจะรี challenge ผมก็วิ่งเล่นไปเรื่อยครับ แล้วก็วิ่งไปเจอเข้ากับร้านค้าทอง ซึ่งในร้านค้าทองเนี่ยมันมีขายผลไม้ด้วย เป็นอะไรที่โคตรโชคดีเลยที่วิ่งมาเจอตรงนี้ แน่นอนว่าผมก็ทำการเหมาไปเลยนะครับ มีทั้งผลไม้ที่เป็นระดับรุ้งแล้วก็สีเขียวอีก สี่ อัน อ่ะซื้อ lucky potion แถมไปด้วย ดังนั้นแล้วผลไม้ที่ผมขาดเนี่ยก็ขาดอยู่อีกแค่นิดหน่อยก็จะสามารถที่จะ craft กองได้แล้ว งั้นในระหว่างที่รอ challenge มันรีก็ต้องไปหาอะไรทำสักหน่อย ซึ่งผมก็มาลงไปทางด้านของด่านทรงที่มันเป็นอีเวนต์อยู่ในตอนนี้ อันนี้ไปลงแบบลงหลายคนนะโซโล่คนเดียวไม่น่าไหวอะและไอเกรดที่ผมมาเลือกลงนี่คือเกรดระดับ S เลย คือไอทีแรกมันก็ดูเหมือนว่าจะลงไหวแหละไอช่วงต้นเกมกับกลางเกม แต่พอมาท้ายเกมเนี่ยเลือดมอนมาเริ่มที่จะเยอะขึ้น สุดท้ายแล้วก็สู้มอนมันไม่ไหวนะครับ แล้วก็แพ้ไปในที่สุด ในรอบใหม่นี้ก็เลยเลือกเกรดเป็นแค่ระดับ A พอ แต่ถึงจะบอกว่าแค่ระดับ A นี่มันก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะทุลักทุเลในช่วงท้ายเกม แต่ก็ยังเอาชนะในด่านนี้มาได้อยู่ ส่วนเครดิตนี้ก็ยกให้เพื่อนเลย เพราะว่าผมนี่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ตัวยังไม่ได้ evo สักตัวเลยเนี่ย พอลงอีเวนต์เสร็จ challenge ตอนนี้ก็รีพอดี ผมก็เลยสลับลงระหว่าง challenge แล้วก็ซงจินอูไปเรื่อยๆนะครับ ลงจนกว่าจะได้เอเนลเนี่ยแหละ งั้นเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เก็บผลไม้ครบเลยก็แล้วกัน และตัดภาพมาอีกที และนี่ก็คือรอบสุดท้ายของการลง challenge เพราะว่าในตอนนี้ผมก็เก็บผลไม้ครบเป็นที่เรียบร้อย นี่ผมเก็บผลไม้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้เงินในการ craft เนี่ย ห้าพันห้าร้อย แล้วก็ทำการ craft เลย แล้วก็ก่อนที่จะ evo ตัวก็ต้องสุ่มหา stat ดีๆให้กับมันสักหน่อย ซึ่งผมก็กดไปทีเดียวแล้วก็ได้เป็น stat A A บวกแล้วก็ B บวกมา จากนั้นก็มาทำการ evo Enel กันเลย และพอได้เอเนลมาแล้วสิ่งแรกที่ผมจะไปทำเลยก็คือการไปลง challenge แบบรายวัน คือผมแค้นมากที่ไม่ผ่านในด่านเนี้ยและเวลาที่มันเหลือก่อนที่จะรีวันเหลืออยู่อีกแค่ ยี่สิบ กว่านาทีเอง คือ ยี่สิบ กว่านาทีนี้ผมจะต้องลงมาให้ผ่านโดยที่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่าอะนะเปิดมาในเกมแรกตอนแรกผมคิดว่า Evo เอเนลมาแล้วจะทำให้ลงด่านได้ชิลกว่าเดิม แต่จริงๆแล้วคือไม่เลยเพราะว่าพวกมันก็ยังเดินหลุดไปได้ชิวๆเหมือนเดิมเลยอะผมก็เลยออกกลับไปที่หน้าล็อบบี้เพื่อมาเปลี่ยนทีมใหม่ในรอบนี้ผมจะใช้ตัว support ด้วยซึ่งตัว support ที่เอาไปเนี่ยก็จะมีหนวดดำกับลูเคียเดี๋ยวมาดูกันว่าในรอบนี้มี support แล้วจะลงไหวไหม แล้วก็ตัดเข้ามาในเกมครับ ตัวละครลูเคียเนี่ยความสามารถก็คือสามารถที่จะแช่แข็งมอนได้ แต่ก็แช่แข็งได้ประมาณ หนึ่ง วิ ส่วนตัวละครหนวดดำเนี่ยความสามารถก็คือจะทำให้ตัวละครมอนเนี่ยที่โดนหนวดดำตีจะติดสถานะเวท และตัวละครเวทเนี่ยก็จะตีมอนตัวนั้นได้แรงยิ่งขึ้น ดูทีแรกก็ดูเหมือนว่าจะลงเล่นไหวนะครับพอเอาตัวละคร support มาแล้วเนี่ยแต่จริงๆ พอมาในช่วงท้ายเกมแล้วมอนก็ยังหลุดอยู่ดี และพอมาถึงใน wave บอสนี่ยิ่งหลุดหนักกว่าเดิมเลย และสุดท้ายก็บ้านแตกครับเพราะว่าเคลียร์บอสไม่ทันเรือนี้ยังเหลือต้อง สี่แสนกว่าเลยนะ และนี่ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วเพราะว่าเหลือเวลาอยู่แค่ แปด นาทีเอง ก็คือรอบนี้ถ้าเกิดว่าลงไม่ผ่านเนี่ยยังไงก็ไม่ทันเวลาแน่นอน ซึ่งในรอบนี้ผมลองเปลี่ยนเอเนมาวางไว้ด้านหลังดู คือก่อนหน้านี้คือผมวางไว้ด้านหน้าตลอดเลย ซึ่งมันก็ได้ผลด้วยนะครับ เพราะว่ามอนเนี่ยไม่หลุดเลย จะมีก็แค่บอสเนี่ยแหละ แต่ว่ามันหลุดไปเนี่ยเลือดมันก็เหลือน้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช้เทคนิคในการขายตัวละครแล้วก็ไปวางดัก และในที่สุดก็สามารถที่จะเคลียร์ challenge รายวันได้ และนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดที่ได้มา ต่อไปก็มาทำสิ่งที่ผมตั้งใจทำเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนั่นก็คือการตามหาริมูรุนั่นเอง ส่วนวิธีการตามหาก็คือการ เอ เอฟ เค เพื่อเก็บ Battle Pass เพราะว่า pass ริมูรุเนี่ยอยู่ part ที่ ห้าสิบ เลย ซึ่งมันก็ใช้เวลานานแบบนานมากๆเลยแหละ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปอีกทีตอนที่ผมเก็บ pass ถึงเลเวล ห้าสิบ เลยก็แล้วกัน และตัดมาอีกทีในตอนนี้เลเวลผมขึ้นมาเป็นเลเวล ห้าสิบสี่ เลย ส่วน Battle Pass นั้นก็ขึ้นมาเป็นเลเวล ห้าสิบ ด้วยเช่นกัน และก็นี่เลยริมูรุ Battle Pass ในเลเวล ห้าสิบ ซึ่งจะมีเวอร์ชันแบบ shiny ด้วยนะครับ แต่ว่าจะต้องเติม Battle Pass ส่วน Battle Pass เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีระบบ gift ด้วย ใครที่สนใจก็ในร้าน Nemo Shop สามารถ gift ได้นะครับ ก็สามารถทักไปที่ทางเพจได้เลย แต่ว่าในรอบนี้ผมจะมารับเป็นเวอร์ชันธรรมดาก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ไม่มีตังค์แล้ว จากนั้นก็ warp ไปดูที่ตู้ summon แล้วก็เห็นว่ามีเกตโทเข้าตู้มาด้วย ซึ่งก็ใกล้จะการันตีแล้ว ผมก็เลยทำการหาตัวละครตัวนี้มาด้วยเลย ซึ่งตัวละครเกตโทเนี่ยสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำว่าควรที่จะหาเป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าตัวละครตัวนี้ควรเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครสาย summon นะครับ และความโกงของมันเนี่ยคือมันสามารถที่จะแบก story แรกไปยัน story สุดท้ายได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเรา evo มาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปตั้ง เอ เอฟ เค ในโหมดของอีเวนต์ซงจินอูได้ด้วยนะครับ และในที่สุดผมก็ได้ตัวละครเกตโทมาเป็นที่เรียบร้อย เห็นว่ามันเขียนว่า limited ด้วยนะเนี่ย แสดงว่าในอนาคตมันน่าจะเอาตัวละครนี้ออกจากตู้นะครับ ใครที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยก็รีบๆไปสุ่มหามันเอาไว้ด้วยนะ ต่อจากนั้นก็มารับของรางวัลจาก level reward ซึ่งก็มารับพวกเพชรแล้วก็ reroll ฟรีในนี้ แล้วก็ถึงเวลาของพระเอกของเราแล้วครับริมูรุมาทำการสุ่มหา trade ให้กับมันดีกว่า คือผมเก็บ reroll เอาไว้ไม่ได้สุ่มเลยนะครับ เพื่อมารอริมูรุตัวเดียวเลยเนี่ยแหละ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ร้อย กว่า reroll นะครับ แล้วก็เศษอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าจะได้อะไร มาเริ่มกันที่เศษเลยแล้วกัน โอเค เกลือ เศษยี่สิบกว่าไม่ได้อะไรเลย แต่ไหนๆก็ได้ trait นี้มาแล้วก็มาทำการ up level ให้กับริมูรุเลยก็แล้วกัน มาครับ มาต่อกันอีก หนึ่งร้อย กว่า reroll ซึ่ง trait ที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือ trait Crusader นะครับ ป๊อป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาออกให้หมดเลย แต่เรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไป ยังเงียบอยู่ ยังเงียบกริบ อ่า เดี๋ยวเพิ่ม เพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วกัน เผื่อจะมีโอกาสออก buff อะไรอ่ะ โอ้ buff ที่ผมได้มาคือ buff Radiant นะครับ โอกาสออก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ความสามารถก็คือเพิ่ม damage ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลด cooldown การโจมตี แล้วก็เพิ่มระยะนะครับ โอเค งั้นก็ใช้ buff นี้ไปก่อนแล้วกัน ตอนแรกว่าจะหา ศูนย์จุดหนึ่ง แต่กลัวว่าจะไม่ได้อะไรเลย ส่วน reroll ที่เหลือผมก็มาทำการสุ่ม trait ได้กับเกตโท ซึ่งมันก็โดนไปเยอะมากเลย แถม buff ที่ได้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเหมาะกับตัวมันหรือเปล่านะ ต่อจากนั้นก็มาทำการ อีโวริมูรุขึ้นไปร่างที่มันโหดกว่าเดิมแล้วก็ได้ลองเอาริมูรุที่ อีโว แล้วมาทำการลองเล่นดู เอฟเฟกต์นี้ก็ดูเท่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ ส่วน passive นี่ก็โกงใช้ได้เลย มันสามารถที่จะเพิ่ม damage ตัวเองได้ถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งนาทีสามสิบวิ และทุกๆการฆ่าของริมูรุเนี่ยก็จะสามารถที่จะเพิ่ม damage ไปได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาถึง สิบ วินาทีเลย แถมยังสามารถ stack ได้ถึง สาม ครั้งเลยนะ แต่มันจะโกงกว่านี้มากถ้าเกิดว่าผมสุ่มได้ buff ศูนย์จุดหนึ่ง มา แต่ก็ถือว่าในคลิปนี้ภารกิจผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันฝากกดไลค์ด้วย และในคลิปหน้าอยากจะให้ไปเล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ และผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้กันนะครับ